ในขณะที่อีกสถาบันหนึ่งนะคะนั่นคือสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันท่านอธิการบดีก็ออกมายืนยันนะคะว่าแก๊งอาชญากรรมขนาดเล็กแอบอ้างชื่อสถาบันพ้นสภาพนักศึกษาไปแล้วและจ่อจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.เสถียรธัญศรีรัตน์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์วีนัททัดเรียมรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะถึงกระแสข่าวขบวนการนักศึกษาที่ก่อเหตุยิงน้องหยอดและครูเจี๊ยบเสียชีวิตหลังจากมีแก๊งนำโลโก้สถาบันและชื่อสถาบันไปตั้งเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็ก โดยนายเสถียรนั้นบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องหยอดและครูเจี๊ยบรู้สึกไม่สบายใจที่มีกลุ่มคนนำชื่อสถาบันไปกระทำการในลักษณะดังกล่าวทำให้สถาบันการศึกษาที่มีความเก่าแก่ถึง 91 ปีเสียชื่อเสียง โดยยืนยันว่าสถาบันไม่มีนโยบายหรือส่งเสริมให้กระทำการในลักษณะดังกล่าวรวมทั้งไม่มีบุคลากรของสถาบันให้การช่วยเหลือหรือให้เงินสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบันเพราะต้องขออนุญาตจากอธิการบดีเท่านั้นใครฝ่าฝืนต้องได้รับบทลงโทษตามกฎระเบียบของสถาบัน ทางด้านนายวีนัทกล่าวว่ากลุ่มผู้ต้องหาในคดีน้องหยอดและครูเจี๊ยบทั้ง 9 คนที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ 8 คนเป็นบุคคลที่พ้นสภาพการเป็นนักศึกษาไปแล้วพร้อมกับนักศึกษาคนอื่นๆจำนวน 140 คน ส่วนอีก 1 คนรอตรวจสอบส่วนรายชื่ออีก 84 คนที่อยู่ภายในกลุ่มแก๊งเสรีชนคนปทุมวันที่มีการบูชารูปอดีตนักศึกษาปทุมวันที่เสียชีวิตขณะนี้ยังไม่ได้รับรายชื่อมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ายังคงมีสภาพเป็นนักศึกษาหรือไม่ หากได้รายชื่อดังกล่าวมาแล้วจะทำการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง หากพบมีความผิดเกี่ยวข้องกับองค์กรดังกล่าวก็ต้องถูกลงโทษตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ โดยที่ผ่านมาเป็นเวลานานหลายปีแล้วทางสถาบันไม่อนุญาตให้มีการรับน้องซึ่งหากฝ่าฝืนก็ต้องได้รับบทลงโทษตามขั้นตอนคือพักการเรียน1ภาคการศึกษาและไม่อนุญาตให้นักศึกษาเข้ามาทำกิจกรรมภายในสถาบันหลังเวลา 21 นาฬิกา ส่วนที่พบว่ามีการปั๊มสัญลักษณ์ฟันเฟืองบนร่างกายผู้ต้องหา 4 รายจะเกี่ยวข้องกับสถาบันหรือไม่ยืนยันว่าสัญลักษณ์ของสถาบันเป็นดอกบัวไม่ใช่ฟันเฟืองแต่ฟันเฟืองคือสัญลักษณ์ของวิศวะ ส่วนมาตรการป้องกันในการก่อเหตุในลักษณะนี้ทั้งปทุมวันและอุเทนถวายได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมีการตรวจสอบนักศึกษาโดยแลกเปลี่ยนข้อมูลมีการตั้งกลุ่มไลน์ร่วมกันทุกเย็นหลังเลิกเรียนจะมีอาจารย์ไปส่งนักศึกษาหน้าสถาบันเพื่อให้ขึ้นรถและกลับบ้านโดยเร็วแจ้งผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์ว่าส่งที่จุดไหนและประสานตำรวจท้องที่เข้ารับช่วงต่อหลังจากนี้จะให้ฝ่ายนิติกรของสถาบันเข้าไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับทุกคนที่แอบอ้างชื่อสถาบันเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มบุคคลที่ก่อเหตุและแอบอ้างชื่อของสถาบัน
ในขณะที่ล่าสุดนะครับในเพจของสืบนครบาลเองมีการประกาศแล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์ผู้ใดพบเห็นเบาะแสนะครับของ3คนที่ล่าสุดเนี่ยถูกออกหมายจับในการร่วมก่อเหตุ แล้วก็ทำให้ครูเจี๊ยบแล้วก็น้องหยอดเสียชีวิตนะครับตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยให้ช่วยแจ้งเบาะแสด้วย ในเพจ Facebook สืบนครบาล IDMB มีการโพสต์เนี่ยแหละครับรูปภาพแล้วก็ข้อความครับซึ่งระบุว่า สืบนครบาลขอความร่วมมือประชาชนหากท่านใดพบหรือมีเบาะแสข้อมูลของ3คนร้ายร่วมก่อเหตุยิงครูเจี๊ยบและน้องหยอดจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 66 เวลา 9:30 น.เนี่ยให้ร่วมแจ้งเบาะแสด้วย หนึ่งก็คือนายอนาวินแก้วเก็บเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ 1070/2566 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน 66 ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในตัวเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน ร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 นี้ 2. นายอับดุลเลาะห์ดือราแมผู้ต้องหาหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ 107/2566 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน 66 ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในตัวเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 นี้และ 3. นายนพวุฒิเรืองศรีผู้ต้องหาหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ 107/2566 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายนซึ่งต้องหากระทำผิดฐานร่วมกันสมคบกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่บัญญัติไว้ในภาค 2 นี้ โดยในเพจเขียนว่าหากประชาชนท่านใดพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ Facebook เพจสืบนครบาล IDMB ข้อมูลของท่านเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่การเผยแพร่นี้เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็แฮชแท็กครูเจี๊ยบแฮชแท็กน้องหยอดแฮชแท็กแชร์เท่ากับช่วยแฮชแท็กสืบนครบาล IDMB และแฮชแท็กอุเทนถวายครับ